ตามสั่งการของท่านปลัดกระทรวงกลาโหม ซึ่งมีความประสงค์ที่จะสนับสนุนให้กำลังพลมีสุขภาพที่ดี ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีค่าดัชนีมวลกายที่เหมาะสม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข จึงได้ส่งเสริมให้ทุกหน่วยจัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นการเสริมสร้างพฤติกรรมการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องจนเป็นนิสัยให้แก่กำลังพล กรมการพลังงานทหารศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและกำกับดูแลสุขภาพกำลังพล ภายใต้กรอบแนวทางดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีผลการดำเนินงานที่สำคัญแบ่งออกเป็น 2 พื้นที่ดังนี้ 1. พื้นที่กองบัญชาการกรมการพลังงานทหาร กองบัญชาการกรมการพลังงานทหารได้ทำการบันทึกข้อมูลสุขภาพ และวัดค่าดัชนีมวลกายของกำลังพล เพื่อให้ทราบถึงปัญหา รวมทั้งสามารถจัดกิจกรรมที่เหมาะสมสำหรับกำลังพล โดยมีกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย การจัดฝึกอบรมให้ความรู้แก่กำลังพลเรื่องโภชนาการ และการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการบริโภคที่ถูกหลักโภชนาการให้แก่กำลังพล และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง การจัดกิจกรรมชมรมกีฬาในทุกบ่ายวันพุธได้แก่ ชมรมฟุตซอล ชมรมแบดมินตัน ชมรมฟิตเนส และชมรมดนตรีและสันทนาการ ซึ่งกำลังพลสามารถเลือกชมรมได้ตามความเหมาะสม โดยได้จัดแข่งขันกีฬาสีเพื่อให้มีแรงจูงใจในการเล่นกีฬา เกิดความรักสามัคคีขึ้นภายในหน่วย และนำมาซึ่งสุขภาพที่ดีของกำลังพล การจัดกิจกรรมก้าวเพื่อสุขภาพ เป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยการเดิน โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นกำลังพลที่อยู่ในกลุ่มโรคอ้วน และโรคอ้วนอันตราย มีค่าดัชนีมวลกายมากกว่า 24.9 และเก็บข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันสุขภาพ โดยมีการมอบรางวัลให้แก่ผู้ที่มีจำนวนก้าวสูงที่สุดจำนวน 3 คนต่อเดือน การจัดกิจกรรมวิ่งด้วยใจลดไปด้วยกัน เป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยการวิ่ง เปิดโอกาสให้กำลังพลทุกคนสามารถเข้าร่วมกิจกรรม และเก็บข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันสุขภาพ ซึ่งมีการมอบรางวัลให้กำลังพลที่มีระยะทางการวิ่งสูงสุดจำนวน 3 คนต่อเดือน สำหรับการดำเนินการในส่วนของกองบัญชาการกรมการพลังงานทหาร ได้มีการจัดประชุมกำลังพลที่จัดอยู่ในเกณฑ์เสี่ยงที่จะมีปัญหาด้านสุขภาพ และกลุ่มผู้ประสานงานของหน่วย เพื่อรับทราบข้อขัดข้อง และติดตามผลการปฏิบัติของกำลังพลอย่างต่อเนื่อง 2. พื้นที่ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือกรมการพลังงานทหาร ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือกรมการพลังงานทหาร ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและกำกับดูแลสุขภาพกำลังพลดังนี้ กิจกรรมชมรมกีฬา ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือกรมการพลังงานทหาร สนับสนุนให้กำลังพลและครอบครัวออกกำลังกายที่ศูนย์กีฬาของหน่วย โดยจัดให้มีชมรมกีฬาจำนวน 12 ชมรม โครงการพิชิตพุงพิชิตโรค จากการคัดกรองและเฝ้าระวังภาวะสุขภาพกำลังพลทั้งหมด 560 คน พบกำลังพลมีภาวะอ้วนจำนวน 236 คน จึงได้ดำเนินโครงการพิชิตพุงพิชิตโรคขึ้น โดยมีกิจกรรมดังนี้ การจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพด้านโภชนาการและการออกกำลังกาย ให้คำแนะนำในการเสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย รวมทั้งทำการทดสอบสมรรถภาพ โดยวิทยากรจากโรงพยาบาลฝาง ซึ่งมุ่งเน้นการควบคุมน้ำหนักด้วยการออกกำลังกายในชมรมกีฬาที่สนใจ และติดตามผลหลังจากเริ่มโครงการเป็นระยะเวลา 2 เดือน จัดการประชุมติดตามผลการลดน้ำหนักตัวด้วยตัวเองของกำลังพลในโครงการพิชิตพุงพิชิตโรค โดยให้กำลังพลตัวอย่างที่สามารถลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมายเป็นผู้บอกเล่าประสบการณ์ รวมทั้งได้หารือแนวทางการออกกำลังกายร่วมกัน และจัดให้มีการแข่งขันลดน้ำหนัก เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจในการลดดัชนีมวลกายของกำลังพล การจัดฝึกอบรมการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติให้แก่กำลังพล โดยวิทยากรจากโรงพยาบาลฝาง ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังพลสามารถช่วยเหลือหรือฟื้นคืนชีพกับผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ช่วยลดการสูญเสียและเพิ่มโอกาสรอดชีวิตแก่ผู้ป่วย การจัดกิจกรรมกีฬาสี เพื่อส่งเสริมสุขภาพและสร้างความสมานสามัคคีให้กับกำลังพล โดยมีการจัดการแข่งขันทั้งกีฬาสากลและกีฬาพื้นบ้านจำนวน 12 ชนิด การประเมินสุขภาพใจด้วยเครื่องไบโอฟีดแบ็กและการเสริมสร้างพลังบวก จากข้อมูลแบบตรวจคัดกรองสุขภาพประจำปี 2566 ได้มีการตรวจคัดกรองภาวะสุขภาพจิตด้วยแบบประเมินความเครียด และแบบประเมินภาวะซึมเศร้าแบบ 2 คำถาม และ 9 คำถาม จากกระทรวงสาธารณสุข พบกำลังพลมีความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าจำนวน 61 คน จึงได้จัดกิจกรรมประเมินสุขภาพใจด้วยเครื่องไบโอฟีดแบ็กและการเสริมสร้างพลังบวกในกำลังพลกลุ่มเสี่ยงและกำลังพลที่สนใจ โดยทีมเจ้าหน้าที่วิทยากรจากโรงพยาบาลสวนปรุง กรมการพลังงานทหารจะได้ดำรงความต่อเนื่องในการดำเนินงาน เพื่อให้การส่งเสริมสุขภาพและกำกับดูแลสุขภาพกำลังพล เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม และเป็นไปตามเจตนารมณ์ของท่านปลัดกระทรวงกลาโหมต่อไป